นี่พีกำลังจะตรวจโควิด test ด้วยตัวเองนะคะ พีได้ทั้งกล่องเนี้ยมาจากมหาวิทยาลัย ก็คือในกล่องเนี้ยมีทั้งหมด เจ็ด ชุดตรวจเนาะ แล้วก็คือสิ่งที่ได้มาก็คือจะมี ชุดตรวจโควิด แล้วก็คือมี guideline นะคะ ใน guideline คือเขาก็จะบอกละเอียดเลย คือเขาก็จะมีบอกทุกอย่างว่าเราตรวจแล้วเราจะต้องแจ้งผลไปที่ไหน แล้วก็คือมีบอกตั้งแต่แบบว่าขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ในการตรวจนะคะ ก็อย่างเช่นพวกแบบว่าเราต้องทำความสะอาดพื้นที่ในการตรวจก่อน ล้างมือให้เรียบร้อย แล้วก็คือค่อยมาเช็คอุปกรณ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ายังไงว่าตรวจยังไง ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง คือในกล่องนะคะ เขาก็คือจะมีกล่องเป็นกล่องอ่อนๆมาให้อีกกล่องนึง แล้วเขาก็คือจะมีชุดตรวจทั้งหมดเจ็ดชุด แต่ว่าอันเนี้ยพีได้แยกออกมาแล้ว ก็คือเป็นหนึ่งชุดที่เดี๋ยวจะเอาไว้ตรวจสำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็คือในกล่องเขาก็จะมี guideline มาให้อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวสิ่งที่เราจะดูก็คือเราจะเอาดูอันที่เขาให้แยกมา เพราะว่ามันเป็นตัวที่อัปเดตมากกว่า และก็คือสิ่งที่มีทั้งหมดในกล่องสำหรับในตรวจในการตรวจวันนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวกล่องอ่อนนี้เนาะ แล้วก็คือเขาก็จะมีรูตรงนี้ที่เอามาไว้ตั้งตัวทูบตัวนี้ แล้วก็มีไม้ที่เอาไว้แหย่ในลำคอแล้วก็ในจมูกเรา แล้วก็คือจะมีตัวน้ำยา น้ำยาอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไว้เหยาะใส่อันนี้เพื่อที่ว่าพอเอามาไม้เนี่ยแหย่เข้าไปในลำคอเราแล้วเนี่ย แล้วเราก็ค่อยมาแขว่งใส่ตัวนี้นะคะ เพื่อเอาน้ำที่ได้เนี่ยมาเหยาะใส่ไอ้ตัว ที่เป็นคล้ายๆเหมือนตรวจตั้งครรภ์ก็คือการตรวจของที่เนี่ย ก็คือหมายถึงว่าเราจะสามารถรู้ผลเองได้ทันทีเลยภายใน สามสิบ นาที แล้วก็เขาก็จะมีถุงที่เป็นถุงแบบว่าสำหรับทิ้งขยะที่เราใช้ตรวจแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองตรวจกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพีล้างมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวพีจะเริ่มจากการที่จะเอาน้ำยาตัวนี้นะคะ เหยาะไปในทูบนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการเหมือนเริ่มต้นเลย เพราะว่าหลังจากเนี้ย เดี๋ยวเราก็ จะเอาไม้ในแหย่เข้าไปที่ตัวบริเวณลำคอเราเนาะ ในต่อมทอนซิล บริเวณต่อมทอนซิล แล้วก็แหย่เข้าไปที่จมูก ก็เดี๋ยวเริ่มจากการเอาตรงนี้ก่อนเลยนะ โอเค อ่ะ นะคะ ไม้นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะมีมาให้ไม้เดียวเนาะต่อครั้ง ก็คือเราแหย่ไปที่คอก่อน แล้วก็คือเอาไม้เดียวกันเนี้ยแหย่เข้ามาตรงจมูก แต่ว่าการแหย่ของที่เนี่ยค่ะ ก็คือเขาไม่ได้แหย่ในจมูกเข้าไปลึกมากนะคะ ก็คือเหมือนแค่บริเวณแบบเข้าไปประมาณแบบ สองเซนแม้ประมาณแบบแค่ตรงนี้เองไม่ได้เข้าไปแบบไม่ได้เข้าไปลึกมากเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพีทแบบว่า เริ่มตรวจก่อนนะ
เตรียมกระจกไว้นะคะ ขอแบบว่าเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็น
อันนี้อยากจะบอกว่า มันก็เคืองๆอยู่เหมือนกันเนาะ มันคือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้เจ็บ มันไม่ได้อะไรหรอก แต่มันจักกะจี้อ่ะ โอเค มา ได้มาแล้ว แล้วก็แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็คือ พี่ก็คือทำตรงนี้ไว้ ก็คือเขาบอกว่าให้คนอยู่ประมาณ สิบห้า วินาที และเดี๋ยวหลังจากนั้นพี่ก็คือจะเอาตัวเนี้ย เอาน้ำเหยาะเข้าไปในตัวเครื่องตรวจนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูเครื่องตรวจกันก่อน ตัวเครื่องตรวจอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างที่พีทบอกไปตอนแรกก็แบบว่า เขาก็จะคล้ายๆเหมือนเครื่องตรวจครรภ์มองเห็นไหมเอ่ย เนี้ยเหมือนคล้ายๆเครื่องตรวจครรภ์ แล้วก็คือเราก็เอาน้ำเนี้ยเหยาะตรงไปตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผลก็คือจะขึ้นมา ซึ่งเขาก็บอกว่ารอภายในประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าความจริงอ่ะ ครั้งที่แล้วที่พีทตรวจก็คือมันแค่ประมาณแบบ ห้านาที สิบ นาทีก็เริ่มเห็นแล้วอะค่ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเหมือนเราก็จะได้แบบว่า เอ่อ รู้มากขึ้น แบบว่าเหมือนแบบว่ามันก็คือจะชัดเจนมากขึ้นพอภายใน สามสิบ นาที อืมอันนี้นะคะ พีชได้มาเจ็ดอันใช่ไหม ก็คือเหมือนพีชจะตรวจประมาณอาทิตย์ละสองครั้ง ก็คือเหมือนเขาให้ตรวจฟรีเลย แล้วก็เพียงแค่ว่าพอเราตรวจเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งแจ้งผลออนไลน์ไป เนี่ยค่ะ อันนี้นะเหตุผลที่พีชได้มาตรวจก็เพราะว่าพีชอะยังไปทำงานในช่วงแบบว่าที่มหาวิทยาลัยปิด แล้วก็คือเหมือนมาเข้าไปใช้ facility เข้าไปใช้ เวิร์กช็อป ของที่นู่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนแบบว่าเขาก็เลยให้ถาม เหมือนถามมาว่าแบบว่าเป็นอาสาว่าแบบว่าคุณอยากจะตรวจไหม คือเหมือนเขาก็ถามความสมัครใจเรา ซึ่งมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆ volunteer เป็นคล้ายๆเหมือนอาสาสมัครว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากตรวจก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่ายังไงพี่ไปอยู่แล้ว พี่ก็แบบว่าไปตรวจดีกว่า เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเหยาะลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้มันจะเป็นแบบว่าหัวจุกอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาตัวเนี้ยเหยาะเข้าไปในนี้เลยนะคะ ประมาณสองหยด แล้วเดี๋ยวเรามารอผลกัน ค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะรอสักประมาณสักแบบว่า สามสิบ นาที ซึ่งก็คือความจริงแล้วแบบมันไม่ถึงหรอกเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวรอก่อนเนาะ ได้ผลมาแล้วค่ะทุกคน ก็คือนี่นะคะของพีทเนี่ย ได้ผลมาแล้วก็คือขีดเนี่ยขึ้นที่ตัว C ตัวไอขีดเดียวนะคะ ซึ่งพีทก็คือเอามาเทียบกับตัว result ในตัวเล่ม guideline ของเขานะคะ ก็คือว่าตัว C เนี่ยก็คือหมายถึงว่าผลเป็น negative ก็คือพีทไม่ได้ติดโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดขึ้นสองขีดก็คือหมายถึงว่า ติดโควิด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้นที่ตัว T ขีดเดียวก็คือหมายถึงว่าที่เราทำไปอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า มันผิดพลาด ก็คืออันนั้นเป็นโมฆะเราจะต้อง ทำต้องตรวจอันใหม่นะคะ และหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ก็คือจะใช้ไอตัว คิว อาร์ code ที่มีนะคะ ที่ได้มาจากของไอที่ตัวเนี้ยเอาไปสแกนแล้วก็ไปแจ้งผลของที่ ในเว็บไซต์นะคะ ไปแล้วเนาะ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยพี่ก็คือจะมาเคลียร์ทุกอย่างเก็บใส่ถุงขยะทิ้งให้หมด แต่ว่าก็คือถือซะว่าวันเนี้ยก็คือยังไม่ติดยังปลอดภัยอยู่เนาะ อันนี้ของพี่ก็คือพี่จะต้องตรวจทุกๆสองครั้งต่ออาทิตย์ ก็คือประมาณ สามสี่ วันก็คือตรวจทีนึง เพราะว่า พี่ได้ยังไปทำงานยังไปใช้เวิร์กช็อปของที่มหาวิทยาลัยอยู่ และพี่ก็รู้สึกว่าการที่ตรวจของที่เนี่ย คือมันไม่ได้ มันไม่ได้เจ็บหรือว่าอะไรยังไงเลย และพี่ก็รู้สึกว่าโอเค มันก็คือเป็นการเช็คของตัวเองด้วยว่าเราติดหรือเปล่า เพราะบางครั้งเราไม่ได้ไปแค่มหาลัยอย่างเดียว เราไปเที่ยวที่นู่นเที่ยวที่นี่ หรือว่าเราไปแบบว่าที่แบบว่าไปข้างนอกนะคะ แล้วก็คือฝรั่ง หลายๆคนก็คือเอาจริงๆว่าที่เนี่ย เขาไม่ค่อยใส่หน้ากากกันแล้ว คือก็มียังมีกลุ่มคนที่ใส่อยู่ แต่ว่าก็ยังมีอีกกลุ่มคนใหญ่ๆที่ไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็คือกลุ่มคนใหญ่ๆเนี่ยก็คือเขาอาจจะถือว่าแบบว่าบางคนเขาได้รับวัคซีนไปแล้ว เพราะคนที่นี่คือรับวัคซีนกันเยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้พี่ก็คือพี่ก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเนาะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าโอเคตรวจมันก็ดี แล้วแบบมันไม่ได้เจ็บเลย แหย่เข้าไปความจริงอะค่ะ แหย่แค่ประมาณตรงนี้เองจริงๆอะคือแบบว่า มันมันไม่ได้เจ็บอะไรเลย มันแค่แบบเหมือนจะไอจะฮัดชิ่วเฉยๆ แต่ว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ก็คือผลวันนี้ ไม่ติดค่ะ เดี๋ยวไว้อีก สามสี่ วันพี่ก็ค่อยเช็คใหม่อีกรอบหนึ่ง